เก็บ ภาพ ริม สระน้ำฝากทุกคน ดูครับ นี่ผมถ่ายแบบเต็ม เต็มสระเลย ปกติไม่เคยถ่ายเต็มสระสักครั้ง นี้ถ่ายเต็มสระเลยครับ ยาว ยาวๆเลย นู่นนะครับสระยาวไปถึงนู่น ยาวมาก ดอกไม้ ริมเนี่ย อยู่ใกล้ๆเลยครับ ย้อนแสงเลยมันสะท้อนเนี่ย เนี่ยครับถ่ายให้ดูเต็มๆแล้ว เที่ยวนี้ จะเดินไปตามริมน้ำไปนี่แหละครับผม เผื่อเจอ ให้ได้ชมวิวกันเต็มๆเย็นสบายเดินริมน้ำ ชมดอกไม้ข้างทาง ริมสระน้ำไปด้วย ครับ ไม้ริมสระน้ำ สวยเหมือนกันนะครับทุกคน สระน้ำ